สบายดี สบายดีเด้อ สบายดีตอนค่ำ สบายดีปีใหม่ลาวพี่น้อง สบายดีหมดทุกคน ข้อยกำลังค้างหม้อ ข้อยสิเฮ็ดอันน่ะต้มยำมื้อนี้ค่ะ พอดีข้อยได้ปลาหมึกกับกุ้งแนวละโล แต่ว่าข้อยก็แบ่งแบ่งต้มยำครึ่งหนึ่งแล้วก็แบ่งไว้กินครึ่งหนึ่งซุมเจ้า อันนี้เครื่องเคียงข้อยก็มีข่าตะไคร้ใบขี้หูดแล้วก็มักเล่น ข้อยเกียมเมียนเหี่ยมห้อยแหละ ข้อยเกียมเมียนเหี่ยมห้อยแล้วข้อยก็สิถอกลงหม้อเลยซุมเจ้า ผู้ใดมักส้มก็เฮ็ดส้มผู้ใดมักนัวก็เฮ็ดนัวเด้อ เฮาก็สิปะให้หม้อฟดพู้นละ หม้อฟดแล้วเฮาจั่งสิเอาอันน่ะปลาหมึกกับกุ้งลง เฮ็ดอันน้ำหลายๆซุมเจ้าสด ให้อันน่ะขี้เหล้าสดให้ขี้เมาสด ข้อยเฮ็ดน้ำเต็มหม้อ สบายดีปีใหม่เด้อ ฝาก ฝากเสียงเอาพี่น้องเอ้ยเขาเปิดตู้เต็ม เขาเปิดตู้ทั้งหลังทั้งข้างทั้งหน้าเต็มอยู่เขาก็เลยพากเสียงเอามื้อนี้ฮะ อันนี้คะนอคะนอรสต้มยำก็ใส่ไปสองก้อนพี่น้อง หม้อกำลังสิฟด ก็สิปรุงรสด้วยน้ำตาล ชูรส ใส่หลายแซ่บหลายเจ้า ต่อไปก็น้ำปลา น้ำปลาก็หมด น้ำปลาก็น้อยเดียว ใส่น้ำปลาแล้วข้อยก็สิปะให้หม้อฟดจุมเจ้า หม้อฟดแล้วข้อยจั่งสิคะลน ข้อยสิคะลน คะลนแล้วข้อยจั่งสิซีมเบิ่ง หม้อข้อยยังบ่ทันฟดข้อยใส่มักเล่นหลายหลายซุมเจ้า เบิ่งแหน่มักเล่นข้อยนะ มีแต่ตอนมักเล่น
จะเบิ่งนู่นล่ะมานอนจะเบิ่งว่ามานอน
อันน่ะเราบ่จำเป็นต้องใส่น้ำหนาก็ได้เด้อ ใส่แต่คะนอรสต้มยำซุมเจ้า อืม ก็สิได้สีนี้แหละ น้ำซุปเราสิออกมาแบบแดงเล็กๆน้อยๆพอพอดีงามหั้นนะบ่แดงเกินไป
สีส้ม
หม้อข้อยกำลังสิฟดแล้วซุมเจ้า เป็นตาแซ่บแท้ เบิ่งสีก็รู้เนาะว่าเป็นตาแซ่บซุมเจ้า เฮ็ดส้มหลายก็บ่เป็นตากินได้ มักเล่นอันนี้ส้มส้ม อือ ข้อยอันน่ะซีมเบิ่งน่ะมันส้มโพดข้อยก็เลยทาวออก หน่อยหนึ่ง จักหน่อยว่าปะมันเปื่อยแล้วมันสิส้มโพดหั้นนะ ซีมเบิ่งก่อนเด้อซุมเจ้าเด้อ ว่าเป็นจั่งใด มันสิมันแซ่บแล้วบ่ คันแซ่บแล้วข้อยก็บ่ได้ปรุงหยัง แค่ว่าบ่แซ่บแล้วก็สิปรุงเพิ่ม หม้อกำลังฟด อันนี้ก็สิแม่นกุ้ง กุ้งกับปลาหมึกที่ข้อยทำความสะอาดใส่ตู้เมี้ยนซุมเจ้า ใส่ช่องฟรีซเมี้ยนแต่เช้าพู้น กุ้งนี่ก็ข้อยก็สิใส่ครึ่งหนึ่งแล้วจ่งเมี้ยนหน่อยหนึ่งไว้คั่วให้ลูก เข้าไปข้อยก็สิใส่ปลาหมึก ปลาหมึกนี่ก็สิใส่ครึ่งหนึ่ง ปลาหมึกที่ข้อยซอยเรียบร้อยแล้วแล้วแต่เช้าพู้น ขออนุญาตใส่มือเด้อซุมเจ้าเด้อ เอามือยุบเอา มือหนึ่งเพิ่นจับกล้องเด้ มือหนึ่งเพิ่นยุบปลาหมึก ข้อยสิจ่งเมี้ยนให้ลูกข้อยหน่อยหนึ่ง ไว้คั่วกินมื้อหน้า ต้มพอดีกินหั้นนะ พอดีกินแซ่บหั้นนะ ต้มหมดแล้วก็ลูกสิบ่มีแนวกินไปโรงเรียนมื้ออื่นมื้อฮื้อ ก็เลยจ่งเมี้ยนหน่อยหนึ่ง หลังจากข้อยเอาหมึกกับกุ้งลงแล้วข้อยก็สิคะลนหน่อยหนึ่งซุมเจ้า อืม คะลนแล้วข้อยก็สิปะ ปะให้หม้อเราฟด มาติดตามนำกันเด้อ ต้มยำข้อยสิเป็นแนวใด ต้มยำมื้อนี้ตั้ง ตั้งใจต้มยำนะซุมเจ้า ต้มกินแซ่บแซ่บว่ะ มื้อนี้ก็วันที่สิบหกแล้วเนาะ อืม มื้ออื่นมื้อฮื้อก็หมดแล้วปีใหม่ลาวซุมเจ้าเอ้ย ไวไวคือว่าแป๊บเดียว หมดแล้ว ข้อยก็บ่ได้ไปหลิ้นไสดอก หลิ้นในเรือนนี่แหละ ก็ไปหลิ้นนำหมู่ตั้งแต่มื้อก่อนพู้นล่ะ อากาศมันก็ร้อนหั้นนะ แล้วก็บ่ปานใดซุมเจ้าเอ้ย อากาศมันร้อนก็บ่ขี้แคะแหน่หน่อยหนึ่งหั้นนะ ไปทางใดก็ ถ้าหม้อฟดแล้วจั่งสิซีมซุมเจ้าเอ้ย หม้อกำลังสิฟด คะลนก่อนหน่อยหนึ่ง ซีมก่อนซุมเจ้าเอ้ย หม้อข้อยฟดแล้ว หม้อข้อยฟดแล้ว จักหน่อยก็ได้กินแล้วต้มยำมันบ่ได้ยาก แป๊บเดียวก็สุกกุ้งกับหมึกนะ หลังจากหม้อข้อยฟดแล้วข้อยก็ใส่กะทิเด้อซุมเจ้าเด้อ ข้อยบ่ได้ใส่นมข้นใด ข้อยเปลี่ยนจากนมข้นมาเป็นกะทิ เพราะว่านมข้นข้อยบ่มี ข้อยมีแต่กะทิในตู้เย็นน่ะ ข้อยก็เลยเอากะทิมาใส่ แต่ว่ามันก็ใช้แทนกันได้ซุมเจ้าเอ้ย มันก็หอม ใส่กะทินี่ก็หอมคือกันได หอมกว่านมข้นพู้นแหละ มีหยังก็ใส่ไปเนาะ ดีกว่าไปซื้อ เอาในตู้เย็นหั้นแหละมาใส่ หลังจากข้อยอันน่ะใส่อันน่ะกะทิแล้วข้อยก็สิใส่ใบขี้หูจุมเจ้า อันนี้เห็ดเด้อ เห็ดข้อยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วข้อยก็สิเอาเห็ดลงไปเลย เห็ดหัวผักบัว
แต่บางทีก็ไม่มีเปรียบเปลี่ยนแล้ว
หลายเติบ เห็ดกับหัวผักบัวนี่กะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ขั้นตอนสุดท้ายแล้วซุมเจ้าเอ้ยนี่เอาเห็ดกับหัวผักบัวลง หลังจากนั้นข้อยก็สิคะลนคะลนแล้วก็สิปะให้มันสุกซุมเจ้า ปะให้มันสุกแล้วเราจะมาติดตามนำกัน ฝากติดตามช่องทิพน้อยร้อยลีลาหน่อยเด้อ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้หน่อยเด้อ โชคหมานร่ำรวยเด้อปีใหม่ลาวพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง หม้อข่อยฟดแล้ว หม้อข่อยฟดแล้วซุมเจ้าป๊าดโตหม้อหมดพลังพลังพดพลังพลังอยู่พี่น้องพวกเป็นตาแซ่บแท้ต้มยำหม้อนี่ มาเด้อ มากินนำแม่ทิพน้อยร้อยลีลาเด้อซุมเจ้ามาเด้อ เวลามันสุกแล้วมันสิฟูอ่างล่างแบบนี้แหละซุมเจ้า แค่มันมันฟูขึ้นอ่างล่างมันนี่แปลว่ามันสุกล่ะข้อยก็สิปะให้มันฝนเล็กน้อยจักหน่อยข้อยก็สิปรุงแหละ เพราะว่าหมึกกับกุ้งมันก็สุกไวอยู่แล้ว เห็ดนี่ก็สุกไวอยู่ เห็ดนี่ แต่ว่าข้อยหักเอาลงข้อยก็เลยสิต้มให้มันสุกคักๆก่อน ป๊าหม้อ <laughs> หม้อเดือดพี่น้อง เป็นตาแซ่บแท้ข้อยซีมเบิ่งแหละอืมส้มน้ำตาลข้อยมีน้อยเดียวข้อยก็เลยใส่มันหมดซะ น้ำตาลก็บ่หลายก็เลยย่าวะเอาส่ำมีหั้นแหละใส่ หลังจากสุกแล้วข้อยก็สิตัก ตักมาให้เสี่ยวข้อยกินอยู่หน้าบ้านเขากินเหล้ากินเบียร์อยู่หน้าบ้านพู้นให้เขาซีมว่าเป็นจั่งใดกินเหล้ากินน่ะคือสิส่วงอยู่ดอกมันส้มอยู่เจ้า ก็เลยแบ่งอันน่ะให้หมู่กินแหน่ แบ่งให้น้องอยู่เทิงซดแหน่เล็กๆน้อยๆแล้วข้อยก็สิจ่งเมี้ยนให้แม่ข้อยกินแหน่ ทิพน้อยร้อยลีลาเพิ่นก็มักมักได้เห็ดนะ เฮ็ดได้ต้มยำนะบ่ได้ไปไสพากันนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนี่แหละ คลิปจิบๆเบาๆเด้อ ลูกข้อยมักมักได้
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่พี่น้อย
มื้อนี้เพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่า อืม
เอาสิน้อย
เพิ่นมักได้ปลาหมึกกับกุ้งค่ะ
โดยโดยโดย
แล้วก็เห็ด
พี่น้อยมักเฮ็ดพี่น้อง
เพิ่นบอกแม่ว่าแซ่บแซ่บแม่เอ้ยว่า
เฮ็ดบ่ลูกจะหน่อยเฮ็ดบ่
แค่อาหารตัวใดแซ่บแล้วเพิ่นสิยกโป้ให้ดอกทิพน้อยนะ นี่ก็แม่ข้อยพอดีแม่ข้อยก็มาแต่สรงพระพอดีเพิ่นหิวข้าวซุมเจ้าข้อยก็เลยตักอันน่ะต้มยำมาให้เพิ่นซีม
อร่อยลูกก็ว่าอร่อยจ้ะยกโป้ได้แค่อาหารเพิ่นถึกปากยกโป้อร่อยจ้ะ
โดนๆกินเทื่อหนึ่งแซ่บอยู่ดอก แซ่บทิพน้อยว่าสุดยอดโหยกโป้ให้แม่อีก เรามักได้กินเห็ดเนี่ยประเภทเห็ดเนี่ยทิพน้อยลอยลีลา ลิ้นน้ำหมดมือหมดเว็นแม่ฮักนุ่งเครื่องหวีผมให้ ฝากติดตามช่องทิพน้อยร้อยลีลาเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แน่ โชคหมานร่ำรวยเด้อปีใหม่ลาวอยู่ดีมีแฮง ยุงเด้อลูกเด้อยุงเด้อ ข้อยก็ซีมเบิ่งอยู่เจ้าเอ้ยอันนี้ซีมนะยังบ่ทันกิน แกะกุ้งให้ทิพน้อยลอยลีลาก่อน สบายดีปีใหม่ลาวเด้อสบายดีปีใหม่ไทย อยู่ดีมีแฮงหมดทุกคนเด้อโชคหมานร่ำรวยเด้อเจ้าเด้อ
อ่าพี่น้อง
มื้ออื่นลอตเตอรี่ออกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
พากระสมมาแม่ ปีใหม่ป้าใหม่โศกให้เฮงให้คำให้คูณอยู่ดีมีแฮงเปิดโศกเปิดลาภเปิดทิพย์เปิดทางเด้อทำให้โหนอยู่ดีมีแฮงมันยืนมันนี่ทิพน้อย ทุญาแล้วทุญาแล้วทิพน้อยทุญาแล้ว